ส่องชีวิต หญิง เดอะสตาร์ หมั้นแล้วกับสามีนักธุรกิจดังแห่งนครปฐม หลายคนต่างรู้จักกับเธอคนนี้สำหรับหญิง เดอะสตาร์ หรือหญิงขีดกลางลินพิตา จินดาภู เราจะเห็นผลงานของเธอเรื่อยๆ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวแอปลินพรีเทยิงมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนราย ล่าสุด เธอเข้าพิธีหมั้นแล้วกับภูมิขีดกลางภูบดินทร์พรประเสริฐโชค นักธุรกิจดีกรีผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในจังหวัดนครปฐม และเป็นเจ๊เอกอาของร้านเบเกอรี่ลูยู ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและครอบครัวของทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยานรักครั้งนี้ ซึ่งงานสมรสจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ และวันนี้เราได้รวบรวมบรรยากาศงานหมั้นของเธอมาให้ชมกัน ไปชมกันเลยค่ะ